ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ ก็มื้อนี้มาอยู่กับแอดมินนี่นี่ค่ะ มาตามต่อนะคะบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ก็ได้เข้าไปเต็มๆนะคะ เมื่อวานนี้24เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดได้ซื้อก็ได้แค่ครึ่งราคาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นเลขมงคล ตรงกันกับเลขมงคลค่ะ ก็มาตามต่อค่ะ ของแท้มาไวเนาะพี่น้องเนาะ เลขออกปุ๊บก็จัดมาให้ปั๊บเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน6/63เนาะค่ะเนาะ ก็มีตัวเลข 31 ค่ะ 32 35 36 41 42 45 46 ค่ะ ก็มาเบิ่งอีกใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สรุปเลขเด่นกลุ่มนะคะ เลขเด่นคือเลข0นะคะ เลขเด่นรองเลข 5 ชุด 2 ตัวนะคะ จะมีตัวเลขดังนี้ 02 03 05 06 51 52 53 56 32 34 35 36 นะคะ ขันมากกระจัดไว้เด้อพี่น้องป้องปายอันใดเข้ากับความฝันของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ และก็มาเบิงเลขชุด 3 ตัวนะคะ 035 583 532 273 765 403 543 625 ระวังเลขเบิ้ลนะคะ 0055 ก็หวยออกวันอังคารนะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ก็ชอบตัวไหนก็สามารถจัดนะคะ เก็บไว้ได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ และมาดูอีกหนึ่งใบ วันอังคารนะคะที่ 16 มิถุนายนนะคะ ดาวเด่นนะคะ 3 นะคะ รอง 4 คู่มิตร คู่ธาตุนะคะ 38 64 39 เลขเด่นนะคะ 4 นะคะ และ 7 นะคะ ก็มาดูชุด 3 ตัว 514 724 734 348 349 467 270 672 843 ขออภัยค่ะ 847 479 มาดูชุด 2 ตัวนะคะ 14 24 34 48 49 67 70 72 47 79 นะคะ ก็แอดก็ชอบ 48 49 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังชอบตัวไหนก็เตรียมนะคะ จัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินนีนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีแนวทางเด็ดๆแอดมินจะนำมาแชร์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ท่านถูกรางวัลใหญ่นะคะ มีโชคมีลาภนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ